สวัสดีครับพบกับ อี พี สองนะครับครูหนุ่มฝึกซ้อมเทศนานะครับบนรถ ในการเดินทางไปขอนแก่นนะครับ สำหรับพระคัมภีร์ที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับก็มีสองข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ ปฐมกาลสามข้อสิบห้า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงพันธุ์ของเจ้า และพงพันธุ์ของเขาด้วย พงพันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และพงพันธุ์ของเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ และอยู่ใน โรมบทที่หกข้อยี่สิบสาม เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ถ้อยคำของพระองค์เป็นถ้อยคำที่มีฤทธิ์เดชและมีชีวิตไม่ตาย ทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย พระคัมภีร์ทุกตอนนั้นได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีขึ้นและการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่ทำการดีทุกอย่าง ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและเจิม ถ้อยคำของพระองค์ที่มาจากสวรรค์ ให้เป็น เมล็ดพันธุ์ที่ตกในดินดี และขอให้ผู้ฟังที่มีความเชื่อ จะเปลี่ยนเป็นใจที่เชื่อฟัง จะเปลี่ยนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เกิดผล ในอาณาจักรพระเจ้า และได้เป็นต้นไม้แห่งชีวิตที่ แผ่กิ่งก้านสาขาให้คนได้มาอาศัย และ ขอให้ พระเจ้าอยู่กับผู้ฟังและผู้แบ่งปัน และพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามพระเจ้า อาเมน ผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับผม อนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับผม โอเค เหตุการณ์บาปแรกของมนุษย์นะครับก็เกิดขึ้นใน ปฐมกาลบทที่สาม ที่งูได้ล่อลวงเอวา ให้ทานผลไม้ แล้วก็ส่งให้สามีกิน เขาก็กิน บาปนั้นเป็นบาปแรกของมนุษยชาติ คือการไม่เชื่อฟังพระเจ้า หลังจากที่เขาไม่เชื่อฟังเขาถูกแยกขาด ไม่พบพระเจ้า หลบหนีพระเจ้า ไม่ได้นมัสการพระเจ้า และ ไม่นมัสการผู้ที่สร้าง และจบที่ความตาย พระเจ้าได้ตรัสห้ามอาดัมเอวาบอกว่า อย่ากินผลไม้แห่งจิตสำนึกดีชั่ว วันใดที่เจ้าขืนกินเจ้าจะต้องตายแน่ แต่เขาได้ฟังงูที่เป็นซาตานล่อลวง เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า และบาปได้เข้ามาในโลก มันได้เป็นภัยร้ายที่แยกเราระหว่างเรากับพระเจ้า ทำให้มารซาตานได้แทรกแซงและบงการชีวิตของมนุษย์ แต่พระเจ้าได้ทรงรักเรา ทรงรักมนุษย์รักโลกนี้ จึงทรงเตรียมทางรอดทางพระคริสต์ไว้ ที่พระองค์บอกว่าพงพันธุ์ของหญิง ปกติแล้วเราจะเกิดจากพงพันธุ์ของผู้ชาย คือผู้ชายสมรสกับผู้หญิงแล้วก็มีเพศสัมพันธ์แล้วก็เกิดการปฏิสนธิและเกิดบุตรชายบุตรหญิง แต่การที่พงพันธุ์ของหญิงนั้นคือ อยู่ในอิสยาห์เจ็ดข้อสิบสี่บอกว่าดูเถิดหญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล ก็คือเกิดจากผู้หญิงที่ยังไม่มีอะไรกับผู้ชาย แต่ได้ปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และจะทำให้หัวของมารแหลกอย่างไร คือเมื่อพระคริสต์ลงมาในโลก พระคริสต์ลงมาเพื่อจ่ายราคาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เป็นค่าไถ่บาปที่เราต้องตาย ที่เราต้องตายเพราะเราเชื่อฟังซาตาน แต่พระเจ้ารับแทน พระเจ้าตายแทนบนไม้กางเขน ที่บอกว่าค่าจ้างความบาป เราทำงานเราได้ค่าจ้าง แต่เราทำบาปเราได้รับความตาย เป็นสิ่งที่ผลตอบแทน แต่ด้วยความเชื่อฟังเราเชื่อฟังพระเจ้า พระเยซูจึงรับผมแห่งการตายแทน ทำให้เราได้รับของประทานแห่งชีวิต คือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ไม่มีนามอื่น ไม่มีพระอื่น ไม่มีพระเจ้าองค์ใดในโลกนี้ที่จะรักและตายสิ้นพระชนม์เพื่อเรานอกจากพระเยซูคริสต์และพระบิดาผู้สร้าง พงพันธุ์ของหญิงก็คือเกิดจากผู้หญิง จะทำให้หัวของมารแหลก คือทำให้ชนะซาตานอย่างสิ้นซาก ในตอนที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ไม้กางเขน ก่อนพระองค์สิ้นพระชนม์ พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว และพระองค์ ได้ทรงถูกทนทุกข์ทรมาน เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์และอยู่ในนรกสามวัน และพระองค์ประกาศกับ ชาวโลกกับทูตสวรรค์กับซาตานและกับ วิญญาณทั้งปวงว่า พระองค์ทรงเป็น พระคริสต์ ทรงเป็นพระบุตรพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และมีอำนาจและมีชัยเหนือความตายทั้งสิ้น ปัญหาของท่านคืออะไรครับ การเงินเหรอ โรคภัยไข้เจ็บเหรอ ความทุกข์ความท้อใจเหรอ การขัดแย้งการทะเลาะในครอบครัวเหรอ เล็กน้อย เพราะปัญหาที่มนุษยชาติพ่ายแพ้อย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความตาย แต่พระเจ้ามีชัยชนะ แม้ว่าท่านจะมีชีวิตที่สมบูรณ์มีความร่ำรวย มีครอบครัวที่อบอุ่นแต่ความตาย ก็ต้องมาถึงท่านในวันหนึ่ง แต่พระเยซูคริสต์ พระองค์มีฤทธิ์อำนาจที่จะ รักษาโรคชุบชีวิตคนเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นเลี้ยงดูคนด้วยขนมปัง แต่ ความตาย พระองค์ก็มีชัยชนะคือพระองค์ฟื้นแต่พระองค์ตายเพื่อรับโทษแทน บุตรของพระองค์ที่เชื่อวางใจในพระองค์ เหมือนกับ คนที่เชื่อวางใจในพระองค์ จะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์ และของประทานจากพระเจ้า ของประทานก็คือของขวัญที่พระเจ้าให้เรา ในพระเยซูคริสต์ผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ผู้ที่อยู่ในนาวาของโนอาห์ได้รอดในปฐมกาลฉันใด ผู้ที่อยู่ในนาวาพระวิหารของพระเยซูคริสต์ก็รอดในยุคนี้ฉันนั้นเพราะพระเยซูคริสต์ได้ จ่ายราคา เพื่อให้ของประทานแก่ผู้ที่วางใจ และต้อนรับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้อง ที่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ให้ท่านได้รับความรอด ยัดสันแน่นพูนล้น ชื่นชมยินดี มีเสรีภาพ มีชัยชนะ มีการทรงสถิต มีฤทธิ์อำนาจ ในการชนะตัวเก่าต่างๆ ตัวเก่าเราคืออะไร การโกหกหรือ การลักขโมยหรือ การติดสุราบุหรี่หรือ การเกียจคร้านหรือ ความไม่สัตย์ซื่อหรือ การติด เกมหรือสื่อลามกอนาจารหรือ ทุกอย่างที่ท่านพ่ายแพ้ต่อโลกและแต่ต่อซาตาน พระเจ้าจะให้ กำลัง และจะให้ฤทธิเดชในการต่อสู้กับท่าน กับสิ่งที่เป็นทาสเหล่านั้น และพระเจ้าจะนำท่านสู่ชีวิตนิรันดร์ สู่ชีวิตใหม่ตัวเก่า เหมือนดังสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดบอกว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ข้าพเจ้าจะใคร่ขอเชิญ ผู้ฟังที่รักที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า ให้ท่านได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า และท่านจะเป็นบุตรของพระองค์จะเป็นประชากรสวรรค์จะเป็นชนชาติบริสุทธิ์และมีส่วนร่วมในอาณาจักร ของพระเจ้าและมีส่วนรับกำไรบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้า เมื่อท่านเชื่อวางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าจะอธิษฐาน สั้นๆหนึ่งนาที ให้ท่านเพื่อจะมีสมาธิขอเชิญท่าน ก้มศีรษะหลับตาและ ภาวนาอธิษฐานตามข้าพเจ้าทีละประโยค เราจะเริ่ม เลยนะครับพร้อมกันเลยนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้สร้างชีวิตมนุษย์ ลูกเป็นคนบาป และละทิ้งพระเจ้า บัดนี้ลูกได้ยินข่าวประเสริฐความดี และ ความรอดที่ผ่านมาทางพระกิตติคุณ ลูกขอต้อนรับพระเยซูผู้ทรงเป็นพระคริสต์ อยู่ในดวงใจของลูก ประทับในชีวิตของลูกเป็นเจ้านาย ขอตัดสินใจละทิ้งตัวเก่า ความบาป ลูกเคารพ โชคชะตาราศีการถือฤกษ์ยาม หมอดูหมอผีคนทรงเจ้า ขอติดตามพระองค์ตลอดชีวิต ขอพระเจ้าทรงอวยพรการงานของลูก สุขภาพของลูกครอบครัวของลูกชีวิตที่เหลืออยู่ของลูกให้มีพระพรและมีความชื่นชมยินดี ในการเป็นบุตรของพระเจ้าประชากรสวรรค์ตลอดชีวิตขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าเอเมน ถ้าท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อดังเช่นเช่นตัวอย่างเมื่อกี้ ท่านจะมีสภาพเป็นบุตรของพระเจ้า ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่ ได้ต้อนรับพระเยซู ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่ ได้รู้จักพระเจ้าและเปิดใจ ขออวยพรให้ ถ้อยคำนี้ที่ข้าพเจ้าได้แบ่งปันอยู่ในหัวใจของท่านและ อยู่ใน ประวัติศาสตร์ที่จารึกที่ไม่ได้เขียนด้วยน้ำหมึกไม่ได้เขียนด้วยปากกาแต่เขียนด้วยชีวิตผู้เชื่อคือ การที่พระเจ้าทำกิจในชีวิตเรา การงานของเราการประกาศของเรา ครอบครัวสุขภาพของเราขอพระเจ้าอวยพรครับเอเมนครับ